ไปดูกับอีกหนึ่งเรื่องราวเรื่องของธนาคารขยะนะคะ ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยค่ะ ก็มีการขับเคลื่อนธนาคารขยะนะคะ ร่วมกันกับอปท.ตั้งเป้าไว้ว่า หกสิบ วันอปท.ต้องมีธนาคารขยะนะคะ อย่างน้อยที่ละหนึ่งแห่งค่ะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้เปิดเผยถึงการขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งทั่วประเทศ ได้มีการเริ่มขับเคลื่อนธนาคารขยะพร้อมกันทั่วประเทศแล้วนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นในการที่จะขับเคลื่อนพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งที่ผ่านมานั้นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ได้ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจ แล้วก็พบว่าส่วนท้องถิ่นที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนูจังหวัดลพบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลผาสามยอดจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช เทศบาลตำบลหนองล่องจังหวัดลำพูนนะคะ อันนี้เป็นผลสำรวจจากวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะจัดทำแผนงานแล้วก็แนวทางในการขับเคลื่อนในการดำเนินงานธนาคารขยะ แนวทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ก็มีแนวทาง สาม ช่อก็คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ โดยในส่วนของแนวทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะในระดับพื้นที่นะคะ ก็ประกอบไปด้วยการขับเคลื่อนในระดับจังหวัดค่ะคุณคะ
ใช่แล้วค่ะหนึ่งเลยนะคะคือการขับเคลื่อนในระดับจังหวัดนะคะโดยคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอยระดับจังหวัดเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการส่งเสริมรวมไปถึงสนับสนุนค่ะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะมีธนาคารขยะอย่างน้อยเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นละหนึ่งแห่งด้วยกันค่ะสองนะคะคือการขับเคลื่อนในระดับอำเภอค่ะเขาก็จะให้คณะกรรมการนะคะจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในระดับอำเภอเนี่ยจัดประชุมซักซ้อมแนวทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะในระดับอำเภอโดยจะมีนายอำเภอปลัดอำเภอท้องถิ่นอำเภอให้คำแนะนำรวมไปถึงการดำเนินการนะคะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งมีธนาคารขยะของชุมชนหรือว่าของหมู่บ้านด้วยค่ะสามนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะจะเป็นวันขับเคลื่อนโครงการซึ่งจะมีการเปิดรับสมาชิกธนาคารขยะชุมชนหรือหมู่บ้านโดยกำหนดวันเวลาแล้วก็สถานที่ในการรับสมัครแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะการสร้างการสมัครให้กับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยได้รับทราบกันพร้อมทั้งจะมีการประชุมค่ะทำความเข้าใจในเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องรู้ด้วยค่ะ